สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องนะครับเป็นตัว Surface นะครับ ตัวนี้เป็น Surface Go นะครับ Go หนึ่งเนาะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ อาการของลูกค้าเนี่ยที่มานะครับ ก็จะเป็นอาการ เครื่องมองไม่เห็นตัว hard disk นะครับ หรือตอนที่บูตเนี่ย จะขึ้นคำว่า no bootable device นะครับ ก็คือ ไม่มีตัว boot หรือไม่มีตัว Windows นั่นเองนะครับ มองไม่เห็นตัวข้อมูลนะครับ มองไม่เห็นตัวข้อมูล นี่นะครับ นี่ตอนนี้ก็ทำการแก้ไขนะครับ ซ่อมตัวระบบชุดเมนบอร์ดนะครับ ให้กลับมาสามารถใช้งานตัว ข้อมูลได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดเครื่องแล้วก็ลองเปิดเครื่องใหม่นะครับ ว่าจะสามารถบูตได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูอีกรอบนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะขึ้นแค่โลโก้ Surface นะครับ แล้วก็จะเขียนคำว่า No Bootable Device นะครับ เราก็จะค้างอยู่หน้านั้นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จะลง Windows ใหม่นะครับ ก็ไม่ได้เพราะว่าตัวเครื่องมันยังมองไม่เห็นตัว Hard Disk นะครับ ว่าความจุเท่าไหร่นะครับ มีหน่วยความจำคือหน่วยความจำอะไรนะครับ ตัว เมนบอร์ดยัง สื่อสารกับตัว Hard Disk ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังรอ ตัวเครื่องบูตขึ้นมานะครับ
ฮัลโหลเออเป็นไงบ้าง ชื่อร้านมีแม็กอะมีแม็ก มีแม็กลองถามไก่ดูร้านมีแม็กรามอินทราอะไรนะตรงอะไร ทาวน์อินทาวรามอินทรา
อาการนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบชุดเมนบอร์ดนะครับ
ชื่อร้านมีแม็กอะ
ชุดหน่วยความจำนะครับเขาทำการ
เออเดี๋ยวเรียกรถไอ้ตอนมาเขาจ่ายเงินมาปะ
แก้ไขในส่วนของตัว
เดี๋ยวเราจ่ายเงินค่า
ระบบไฟนะครับ ในเรื่องของระบบไฟในตัว เอส เอส ดี นะครับ ให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถมองเห็นตัวฮาร์ดดิสก์ได้นะครับ
เออเดี๋ยวเราจ่ายให้เขาเลยก็ได้
แล้วก็เราก็ทำการลงตัว
แต่ว่าที่คุยไว้เป็นแบบนี้นะว่าเราอาจจะ
Windows ใหม่นะครับ อันนี้ผมลง Windows ใหม่ไปแล้วนะครับ
เออถ้าเขาไปเคลียร์ได้ก็คือลดราคาให้เหลือแค่พันห้าแต่ถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้ก็คือเปลี่ยนฟรี
ตัวเครื่องก็จะ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูรอดูเขาไปเคลียร์ได้ก่อน งั้นเดี๋ยวเองส่งแล้วเดี๋ยวเรียกรถแล้วเดี๋ยวจ่ายตังค์ไปเลยแล้วเดี๋ยวเบิก โอเค
เดี๋ยวรอเครื่องบูตสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ระบบอื่นๆก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนความจำนะครับ ของตัวนี้ก็จะ มีอยู่ที่ หกสิบสี่กิกนะครับ แล้วก็จะมีตัว เอส ดี card นะครับ แยกอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อมูลก็ยังไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งลง Windows เข้าไปใหม่นะครับ แต่ เครื่องก็ใช้งานได้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเค ผมก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก่อนจากกันไปก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ทางร้านก็รับซ่อม Surface นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะซ่อมในอาการต่างๆนะครับ หรือเปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนจอนะครับ ก็สามารถทักสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ